อ่ะสวัสดี เอฟ ซี ยามเที่ยงเที่ยงพี่น้องเอ้ย ก็คือเก่าเหมือนเดิมอีกแล้ว คลิปนี้ก็ได้ อ่าคลิปนี้เดี๋ยวไอ้ พามาชม ไอ้บรรยากาศ ทุ่งนาข้าวสวยพี่น้องเอ้ย ข้าวสวยข้าวงาม สำหรับแป้งหน้าดำพี่น้องแป้งหน้าดำ คือไอ้แปลงหน้าดำนี่พี่น้องแปลงหน้าดำนี่ โดยส่วนมากโดยภาพรวมแล้วนี่ มันมันมันสวยพี่น้องมันจะสวย เนี่ยโดยเฉพาะเรื่องไอ้วัชพืชนี่ วัชพืชมันมันจะไม่ค่อยมี แล้วก็ปัญหาเรื่อง โรคเพลี้ยแมลงต่างๆอะไรพวกนี้มันนั่นสิ บ่ค่อยมีคืออย่างแบบนี้แหละพี่น้องแล้วคือ คือข้าวนาดำนี่มันมันสิเขียวตลอดพี่น้องมันจะเขียวตลอดเพราะว่า เอ่มันมันมันไม่แย่งปุ๋ยกันพี่น้องมันไม่แย่งปุ๋ยกัน มันไม่เบียดเบียนปุ๋ยกันมันไม่มันบ่คือข้าวหน้าหว่านเนาะ คือข้าวหน้าหว่านนี่คือ ต้นมันถี่พอต้นมันถี่นี่มันก็ มันก็แย่งปุ๋ยกันพี่น้องเออ เพราะฉะนั้นนี่ ก็ เลือกเอาพี่น้องเลือกเอา สำหรับปีหน้า ใครจะทำนาอะไรก็ เน้นย้ำอีกทีนึงต้อง บางทีนี่ เรามองว่าสวยสวยได้ข้าวสวยได้ข้าวงามได้ข้าวเยอะ ก็ต้องมองถึงเรื่องต้นทุนด้วยพี่น้องมองถึงเรื่องต้นทุนด้วย เพราะฉะนั้นก็พิจารณาเอาดูความเหมาะสมสำคัญแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือความชอบ ความชอบแล้วก็เงินทุนของแต่ละคนนะเนาะคือว่าล่ะคือมักไผมักมัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็ให้ให้ให้ เขาเรียกว่าให้คิดคำนวณถึงเรื่องต้นทุนหน่อยก็แล้วกัน เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือการลงทุนพี่น้องมันคือการลงทุน เพราะการลงทุนมันก็คือการการได้ใช้เงินพี่น้องใช้เงิน เพราะนั้นก็พิจารณาจุดนี้ด้วยเพราะว่าชาวนา ปัจจุบันนี้ก็ราคาข้าวก็บ่บ่ค่อยเป็นราคาพี่น้อง พอราคาข้าวไม่เป็นราคาเนี่ยเราก็ต้อง มองถึงเรื่องต้นทุนพี่น้อง ต้องมอง เขาเรียกว่าอย่า มองแบบ ใช้ชีวิตแบบ ให้มันให้มันได้กำไรพี่น้องเอออย่าไปใช้ชีวิต แบบขาดทุน เพราะว่า ทุกวันนี้มันมันใช้เงินพี่น้อง มันต้องมองเรื่องต้นทุนเป็นหลักเฮ็ดนาก็คือกันต้องมองเรื่องต้นทุน ถ้าเราไม่มองเรื่องต้นทุนนี่ สุดท้ายแล้วนี่ มันกลายเป็นว่า เฮ็ดนาไปก็บ่ได้ประโยชน์พี่น้องเพราะว่าหยังเพราะว่า เป็นหนี้ไง เป็นหนี้ เอาไปเอามาเฮ็ดนาแต่ละปีแต่ละปีก็ กลายเป็นว่าเป็นหนี้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นสุดท้ายก็ไม่มีนาจะทำต้องได้ขายไร่ขายนานะเนาะก็พิจารณาจุดนี้ด้วยพี่น้องคือผมจะย้ำเสมอเรื่องต้นทุนพี่น้องเฮ็ดนา เราชาวนายุคใหม่ต้องต้องมองเรื่องต้นทุนเป็นหลัก อย่าไปเน้นแต่ว่าข้าวงามข้าวสวยข้าวเยอะ โดยลืมมองเรื่องต้นทุน ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็เดี๋ยวมายกตัวอย่างมาตอบคำถาม เอฟ ซี พี่น้องสำหรับคนที่ถามเข้ามาบอกว่าคือถ้าข้าวมันสวยมันงามมันเขียวอยู่แล้วเนี่ยเราเราจำเป็นต้องใส่ปุ๋ยไหมใส่ปุ๋ยรับรวงไหมจำเป็นไหมคือข้าวงามข้าวเขียวข้าวสวยต้นใหญ่อยู่แล้วคือเราถามว่าจำเป็นต้องใส่ไหมปุ๋ยรับรวง คือจะว่าจำเป็นก็จำเป็นแต่จะว่าไม่จำเป็นก็ไม่จำเป็นคือมัน <coughs> มันมันต้องเบิ่งหน้างานพี่น้องดูหน้างานเนี่ยอย่างสมมุติว่าแบบเนี้ยอย่างสมมุติว่าแบบเนี้ยข้าวก็สวยอยู่แล้วใบก็ไม่ได้เหลืองอะไรมากมายแล้วเป็นนาดำอีกต่างหากพี่น้องคือเราเราต้องมองว่าไอ้ข้าวเนี่ยพี่น้องข้าวเนี่ยช่วงเวลาที่ช่วงเวลาที่ข้าวมันตั้งท้องหรือว่าข้าวมันถอดรวงเนี่ยพี่น้องคือมันมันมันใช้สารอาหารหลายพี่น้องเออมันใช้สารอาหารเยอะเหมือนกันกับไอ้คนเรานี่แหละพี่น้องเออคนเราเออตอนที่ตั้งท้องเนี่ยเอออาหารอาหารการกินการอยู่เนี่ยมันก็ต้องเป็นพิเศษแม่นบ่เออมีคนท้องน่ะถามว่าคนท้องน่ะไม่บำรุงได้ไหมเออก็ไม่บำรุงก็ได้แม่นบ่เออแต่ทารกหรือว่าลูกที่ออกมาเออถามว่ามีสามสิบสองมีปากหูจมูกครบไหมก็มีครบคือกันแต่ว่ามันบ่สมบูรณ์ไงพี่น้องเออแต่ตรงกันข้ามสำหรับคนที่เขารู้จักวางแผนครอบครัวก่อนที่จะมีลูกก็บำรุงเฮ็ดสุขภาพให้แข็งแรงบำพอตั้งท้องแล้วก็บำรุงพอลูกคลอดออกมาก็แข็งแรงเห็นบ่มันเปรียบเทียบก็เหมือนกันนี่แหละพี่น้องเหมือนกันนี่แหละคือข้าวก็คือกันพี่น้องบางทีเราอาจจะมองว่าข้าวเนี่ยต้นเขียวต้นอวบต้นสวยอืมแต่ที่จริงแล้วนี่มันอาจจะคือเราไม่รู้เลยว่ามันขาดธาตุตัวไหนแม่นบ่เพราะฉะนั้นนี่ถึงข้าวจะเขียวจะสวยเนี่ย <coughs> เฮาก็ต้องใส่คือเก่าพี่น้องแต่ว่าเวลาใส่นี่ใส่ในปริมาณที่น้อยพี่น้องใส่ในปริมาณที่น้อยอย่าไปใส่หลายพี่น้องอ่าคือการจะการจะใส่ปุ๋ยรับรวงเนี่ยจะใส่มากจะใส่น้อยจะใส่ปุ๋ยสูตรตัวไหนนี่คือเราเราต้องดูปัจจัยที่ตอนเฮาหว่านทีแรกสำหรับคนที่เขาเรียกว่าเตรียมดินมาดีเตรียมดินมาดีก็คือการใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ลงไปนั่นแหละปุ๋ยรองพื้นนั่นแหละซุ่มขี้เป็ดขี้หมูขี้ไก่ใส่ลงไปเนี่ยคือ <coughs> บางคนเขาทำมาดีไงพี่น้องเขาใส่ปุ๋ยบำรุงดินไงเพราะฉะนั้นเนี่ยการใส่ปุ๋ยฮับฮวงกะมันก็เลยไม่ต้องไม่ต้องใส่เยอะอะไรมากมายสักขนาดนั้นเหมือนคนที่ไม่ได้เตรียมดินแม่นบ่มันมันต้องมองจุดนี้พี่น้องถามว่ามันมันต้องบำรุงไหม มันมันก็ต้องบำรุงพี่น้อง แต่มันก็ต้องยึดโยงกับกับต้นทุนด้วย บางทีนี่ บางคนนี่คือลงทุนเฮ็ดนาบำรุงใส่แต่ปุ๋ยโดยไม่ได้คิดถึงต้นทุนมันมันมันกลายเป็นว่าเกินความจำเป็นพี่น้องเกินความจำเป็นทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่อยู่ที่หน้างานพี่น้องอยู่ที่หน้างานแต่ถ้าสำหรับผมนะสำหรับหน้างานถ้าสมมุติว่าถ้าข้าวมันเขียวแบบนี้นะถ้าข้าวมันเขียวแบบนี้นะคือถ้าเป็นผมนะ ผมกะจะใส่ประมาณสักห้ากิโลกรัมต่อไร่พี่น้องห้าถึงสิบกิโลกรัมต่อไร่เพราะว่าอย่างเพราะว่าคือข้าวมันสวยอยู่แล้วพี่น้องคือพื้นฐานมันดีอยู่แล้วไงพอพื้นฐานมันดีเนี่ยมันสิไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเขาเรียกว่าเรื่องอนาคตเหมือนที่ผมเคยบอกนะคือถ้าการทำนานี่คือถ้าเราปูพื้นฐานมาดีเราทำให้ข้าวเนี่ยมันต้นมันใหญ่เฮ็ดให้ข้าวต้นมันใหญ่พอต้นมันใหญ่อยู่แล้วเนี่ยคือผมเชื่อเลยว่ายังไงยังไงฮวงมันก็ใหญ่อยู่แล้วพี่น้องฮวงมันก็ใหญ่อยู่แล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าพื้นฐานพื้นฐานของต้นข้าวนี่พื้นฐานของรวงข้าวมันมาจากต้นข้าวเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าต้นข้าวมันใหญ่เนี่ยยังไงยังไงเนี่ยต้นข้าวไอ้ฮวงข้าวมันก็ใหญ่อยู่แล้วถึงเราจะไม่ใส่ปุ๋ยรับรวงนะรวงมันก็ใหญ่อยู่แล้วแต่ถ้าเราใส่ปุ๋ยรับรวงบวกเข้าไปอีกทีเนี่ยมันก็จะยิ่งทวีคูณมันก็แฮ่งสิเห็นผลมากกว่าเก่าพี่น้องเอออย่างเช่นถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยรับรวงเนี่ยมันได้แค่ห้าสิบเม็ดพอเราใส่ปุ๋ยรับรวงมันได้ขึ้นมาเป็นแปดสิบเก้าสิบเม็ดแบบเนี้ยอ่าแม่นบ่มันมันมันก็ยิ่งทวีคูณขึ้นไปแต่ตรงกันข้ามเนี่ยถ้าพื้นฐานต้นข้าวมันเล็กอยู่แล้วอ่ะจากไม่ใส่ปุ๋ยรับรวงเนี่ยได้แค่ยี่สิบเม็ดพอใส่ปุ๋ยรับรวงไปก็ได้เพิ่มอีกแค่สามสิบเม็ดเพราะอย่างเพราะว่าพื้นฐานต้นข้าวมันเล็กไงพี่น้องต้นข้าวมันเล็กต้นข้าวมันแกลนไงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงส่งผลพี่น้องผมสิย้ำสิบอกเสมอว่าถ้าอยากให้ต้นข้าวใหญ่ถ้าอยากให้ต้นข้าวเนี่ยมีรวงเยอะรวงเต็มและแง้ถี่เนี่ยเนี่ยมันมันต้องปูพื้นฐานก่อนพี่น้องปูพื้นฐานก่อนเอ่อปูพื้นฐานจากลำต้นเออให้เฮ็ดเฮ็ดแนวใดก็ได้พี่น้องเฮ็ดยังไงก็ได้ให้ต้นข้าวมันใหญ่เออถ้าต้นข้าวใหญ่มันมันพื้นฐานมันดีนี่ผมบอกเลยว่าฮวงข้าวนี่ใหญ่แน่นอนเออแต่ถ้ายังไงต้นข้าวมันเล็กเนี่ยเออร้อยทั้งร้อยฮวงข้าวก็เล็กตามต้นข้าวพี่น้องเพราะฉะนั้นนี่พี่น้องก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเอาพี่น้องพิจารณาดูเอาว่าเฮาสิเฮ็ดแนวใดเออเราจะทำยังไงก็คือว่าเนาะคือบางบางพื้นที่นี่มันก็น้ำมาช้าน้ำมาเร็วเออมันก็มันก็เว้ายากเนาะมันก็ทำยากเออคือ ว่าง่ายๆคือมันมันควบคุมไม่ได้พี่น้องควบคุมไม่ได้ภาคอีสานเฮาตรงไหนที่ทำถูกช่วงถูกจังหวะมันก็ดีไป แต่ตรงไหนที่คือว่าล่ะสภาพฝนอากาศ มันบ่คือกันนะคืออย่างคือถ้าใครที่ทำได้เหมือนแบบเนี้ยเห็นบ่ ข้าวนี่สวยเขียวก็ไม่เขียวมากแล้วก็ไม่ไม่เหลืองมากพอดีพี่น้องเนี่ย เหลืองเขียวประมาณเนี้ยเขียวเหลืองใบตองกล้วย ไม่ได้เขียวปี๋อะไรมากมายเนี่ยคือเนี่ยสภาพเนี่ย ผมว่าถ้าจะใส่ปุ๋ยรับรวงก็ใส่นิดๆพี่น้องใส่นิดๆแต่ถ้าไม่มีทุนจริงๆก็ก็บ่ใส่ก็ได้เพราะพี่น้องเพราะว่าคือพื้นฐานต้นข้าวมันใหญ่อยู่แล้วต้นข้าวมันสวยอยู่แล้วเออยังไงยังไงรวงข้าวมันมันก็มันก็ได้อยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะ คือถ้าเราใส่ปุ๋ยรับรวงลงไปอีกมันก็ยิ่งจะได้เยอะไงพี่น้อง อืมแต่ถ้า ใครที่ไม่มีทุนก็ ก็บ่ใส่ก็ได้ ต้องต้องดูที่ต้นทุนน้องเบิ่งที่ต้นทุน แต่ถ้าเป็นผมนี่ก็ถ้าข้าวสวยแบบนี้นะ ผมก็สิใส่อยู่พี่น้องแต่ว่าใส่บ่หลายดอก ส่วนสูตรก็ สูตรเดิมแหละพี่น้องสูตร เอาให้มันใกล้เคียงกับความต้องการของข้าวมากที่สุด ก็คือยี่สิบแปดยี่สิบแหละ หรือไม่ก็สิบห้า สิบห้า สิบห้าหรืออิหยังก็ ก็แล้วแต่พี่น้อง แต่ถ้าสิให้ใส่ยูเรียเพียวๆนี่ ผมก็บ่แนะนำคือกันไม่แนะนำเหมือนกัน เพราะว่าคือว่าล่ะคนเราหรือว่าข้าวมันก็ต้องกินอะไรก็ต้องให้ครบ ครบสารอาหารแม่นบ่ล่ะบ่แม่นว่าสิให้กินแต่ข้าวอย่างเดียวแม่นบ่ อ่ะโอเคประมาณนี้พี่น้องเล่าสู่กันฟังอาจจะไม่มีสาระอะไรมากมายเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น โอเคครับผม